โอเคครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ในเกม Chivalry 2 เกมที่พวกเรารักอีกแล้วนะฮะ ตอนนี้อยู่ในด่าน The Fall of Lion Spike นะผู้ชมฮะ เป็นด่านที่ผมโคตรชอบเลย เพราะว่ามันจะมีสะพานให้กระทืบกันด้วยนะ เป็นสะพานที่แบบว่ามันจะบีบวงไฟนะครับ ให้มันแคบลง เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมันแค่ไหนนะในเกมนี้ ตอนนี้คนยังไม่ค่อยเข้าห้องมานะครับ เดี๋ยวมันจะมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เล่นโหมด 64 คนนะครับ ด้านขวาดีกว่าเว้ย บุกขวาบุกขวาผมจะวิ่งชนมันนะ เจอกูชนแน่วัยรุ่น มึงรู้จักรถชนเปล่า ไปด้านหลังมาแล้วกันนะ อ้อมด้านหลัง เหมือนมีคนจะวิ่งไปเล่นบาริสต้าเนี่ยครับ ไม่เป็นไรมันน่าจะยิงไม่โดนผมนะ เราไม่น่าซวยขนาดนั้น โอ้โห มีคนวิ่งหนีว่า วิ่งหนีไปไหนวัยรุ่น กูมาแล้ว โหวิ่งหนีของจริงเลยเนี่ย มีคนยืนรอมอบด้วย เอาแม่งหลบหลังต้นไม้ มันคิดว่ากูไม่เห็นหรือไงเนี่ยวัยรุ่น จ่าย กูบอกเลย ฟึบฟึบสองจังหวะสับเฉียงฮะ เรียบร้อยฮะ หัวหลุดเลย โอ้โห หมวกดีกว่า หมวกแม่งกิ้งเลยผู้ชมฮะ เตะหมวกกัน ดูด้านซ้าย ด้านซ้าย มาแล้ว มากันแล้ว มีธนูด้วย มีคนเล่นบาริสต้าจริงๆด้วยท่านผู้ชมฮะ ระวังระวัง นัดเดียวนี่คือไปสวรรค์แน่นอน เอ้ย อะไรของมึงเนี่ย ฟึบฟึบเจาะหน้าไปดิ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย มันเยอะ มันเยอะ แม่งเยอะจริง เยอะจริงเหรอวัยรุ่น เยอะจริง โอ้โห แม่งเรียบร้อยฮะ กิ้งกันลุกกันลุกเลย ตีลังกาตายท่านผู้ชม หัวแม่งหายเลยอย่างงี้ หรือคอมันพับเข้าไปข้างในวะ เหมือนคอพับเข้าไปข้างในนะ มันไม่มีเลือดอะ โอ้โห แม่งตีคอพับหลับคาตีนเลยเมื่อกี้ 7 นาทีในการบุกเข้าไปหน้าเมืองนะครับ ใช้เครื่องกระแทก เครื่องกระแทกประตูไปกระทุ้งหน้าประตูเมือง อุ้ยอะไรวะ ทำไมมันลอยขนาดนี้วะเนี่ย มึงโดนอะไรวัยรุ่น โอ้โห ทำไมมันปลิวขึ้นสูงจังวะเมื่อกี้ มันกระโดดหรือเปล่าวะ หรือมันพยายามจะเป็นซูเปอร์แมนเนี่ย พยายามบินด้านซ้ายเข้า สวัสดีครับ กิ้งไปดี กิ้งไปดี นี่ฮะ มันมีคนยิงบาลิสต้ามาหาผม แต่ว่ายิงโดนโล่นะ โล่เลยแตกเมื่อกี้ฮะท่านผู้ชม โล่หายไปแล้ว ดูดิ ด้านซ้าย ด้านซ้าย ตายแน่กูบอกเลย เพื่อนกูเยอะกว่าไว้ เพื่อนกูเยอะกว่าไว้น้อง จิ้มไปดี จิ้มไปดี นี่ครับจะลุมกันเหรอเมื่อกี้ เนี่ยโล่ผมพังนะ พังจริง โดยการยิงบาลิสต้านัดเดียว นี่ครับเรียบร้อย มอยกระลอก กิ้งกระลุกกระลุกไปเลย ด้านซ้าย ด้านซ้าย สวัสดีฮะ อุ้ย ของยาว ของยาวเหรอน้อง เล่นของยาวด้านขวาเข้า ซ้ายมา เรียบร้อยฮะ ธนูเล่นไม่ได้ด้วย อยากเล่นธนูว่ะ อยากจะลองยิงธนู ไม่ได้ยิงธนูมานานแล้ว ไม่รู้ว่าฝีมือจะตกหรือเปล่าเนี่ย ปกติก็ยิงไม่ค่อยเก่งอยู่แล้ว ต้องลองดู แต่มันทำด่านดีมากเลยนะครับเกมนี้ จริงๆนะ ใช้เนื้อที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าทุกพื้นที่ในเกมมันทำละเอียดมาก แบบว่าใช้ทรัพยากรคุ้มอ่ะ โอเค ด้านหน้ามีนะผู้ชมฮะ อ้าว มีตัวหลุด ไม่หลุดว่ะ มันมาแล้ว มันมาแล้ว เดี๋ยวว่ามันหลับ ด้านซ้ายมีการวิ่งหัวเราะวิ่งหัวเราะเหรอน้องหัวเราะใครหัวเราะใครหัวเราะใครจ๊ะ ฟึบดักแทงเข้าไปดีดักแทงเข้าไปดีน่าจะเป็นอาวุธกระบองฮะกระบอง Morning Star เอาป่าวัยรุ่น2จังหวะสับเฉียงเข้าไป เฮ้ยระวังระวัง ขว้างอาวุธไอ้เชี่ยเรียบร้อยโหแม่งโดนหวดเป็นลูกกอล์ฟหัวแม่งกิ้งไปนู่นเลยโอเคเฮ้ยยังฆ่าใครไม่ได้เลยเหรอวะเนี่ย ไม่เป็นไรมาเดี๋ยวแก้มือกันหน่อยนะฮะ เอาสกอร์นิดหน่อยนะครับขอปั้นสกอร์สักเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวมันจะเน่าไปมากกว่านี้แต่อย่าไปเครียดกับมันนะขอแนะนำทุกท่านว่าอย่าไปเครียดกับ scoreboard เพียงแค่ถ้ามันไม่ค่อยสวยก็ปั้นสกอร์ให้มันสวยๆนิดนึงก็พอนะท่านผู้ชมฮะเน้นความมันดีกว่า โอเคข้างหน้ามีคนด้านซ้ายมาด้านซ้ายมาสวัสดีครับวัยรุ่นเนี่ยกูขอค่า takedown ก่อนได้ไหม แป๊บนึง หอกนี่ว่าของอันตรายเนี่ยท่านผู้ชมฮะ คนเล่นหอกเป็นแม่งแบบว่าได้เปรียบมากอะต้องระวังจริงๆ แต่มันคงไม่มีอาวุธไหนโกงไปกว่ากันหรอกฮะมันก็สามารถแก้ทางกันได้แต่เพียงแค่ความยาวของหอกมันจะค่อนข้างเป็นอันตรายต่อเรามากๆครับเพราะว่าอาวุธเราสั้นเนี่ย แต่ว่าใครแม่งเล่นหอกวะมึงเล่นหอกเหรอวัยรุ่นไอตัวนี้เล่นเงาเล่นเงาก็ตายได้ครับวัยรุ่นฮะ ฟึบด้านขวาเข้า แป๊บนึงกูเก็บสกอร์อยู่วัยรุ่นโอ้โหกูจะตายยังไม่ได้เรียบร้อยฮะโอ้โหหัวกิ้งอีกแล้ว เอามาตายพร้อมกับฝั่งมันเลยฮะตายด้วยกันฮะ love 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 โหฆ่า0ตาย4แต่ว่า takedown ไป6เดี๋ยวรอบหน้าจะเก็บ ค่า takedown เพิ่มอีกหน่อยนะอยากเล่นธนูอ่ะ ไอตัวนี้มันอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวบุกทางขวาแล้วกันนะครับท่านผู้ชมฮะผมจะบุกเข้าไปลึกๆมันน่าจะมีพวกธนูมันซุ่มยิงจากด้านบนอยู่มันจะพยายามตอดเลือดพวกเรานะครับ เลือดพวกเราจะลดไปเรื่อยๆถ้าโดนธนูมันยิงนะพวกโบธรรมดา war bow ก็ลดมากเหมือนกัน อะไรของมึงเนี่ยวัยรุ่นทำอะไรจ้าทำอะไรจ้านี่กูได้สกอร์ละไอ้เหี้ยดีต้องตายท่านผู้ชมฟุบนี่ครับสับไปดีกูกำลังเก็บสกอร์สวยๆอยู่เลยตอนนี้สกอร์เน่าอยู่น้องเรียบร้อยจ่ายขอบคุณมากครับพี่โอ้โหฆ่าได้1ตัวละ <laughs> ฆ่า7เอ้ยไม่ใช่ takedown 7ฆ่า1ตาย4โอเคอย่างน้อยก็ได้1ตัวโอ้โหมากันเป็นกองทัพไอ้เชี่ย นี่ฮะกระแทกแม่งดีวัยรุ่นนะกระแทกกระตายห่าครับวัยรุ่นฮะด้านซ้ายมาโอ้โหมาทั้งจังหวัดเดี๋ยวก่อนมันเล่น step ชนเหมือนผมเลย ระวังครับระวัง นี่เดี๋ยวซุ่มอยู่กับพี่คนนี้ก่อนนะซุ่มโจมตีซุ่มโจมตี สวัสดีจ้าทำไรทำไรวัยรุ่นอ่ะตายครับกูบอก <laughs> ไปกับคอนปอน Triple S มานะผู้ชมฮะ Triple S W W E หงายเงิบฮะโดนชนตายห่าโอ้โหแม่งทีมเวิร์กเลยนี่ว่านี่แหละฮะถ้าสมมติว่าเราไปกับเพื่อนนะครับเราก็จะได้ kill ค่อนข้างพอดีเลยไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับเพียงแค่แบบว่าแบ่งๆ kill กันไม่ last กันก็พอ ไอตัวนี้มึงจะมาหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหสายขว้างมีด เอาเปล่ามาวัยรุ่น ฟึบวิ่งชนวิ่งชนไปดีวิ่งชนไปดีแลกแผลกันนะแลกแผลกันไปรุ่นมา ขวาเข้าขวาเข้าเฮ้ย ไอ้เชี่ยเฮ้ยแม่งเยอะไปปะเอื้อแม่งลนไปหน่อย แป๊บนึงเดี๋ยวหักนิ้วกันวอร์มมือกัน มันจริงเกมนี้ผมบอกเลย3 นาที 6 วินาทีโอ้โหสบายนะผู้ชมฮะบุกได้แน่นอนเอาจริง โอเค takedown 10ตาย5ฆ่าไป3ไม่เป็นไรไม่เป็นไร takedown ถือว่าเราช่วยทีมนะครับทำพวกมันล้มไปได้แบบช่วยฆ่าด้านซ้ายมึงจะมาหรือเปล่าอ่ะจะมาหรือเปล่าน้อง จะมาหรือเปล่าอ่ะ ฟึบโอ้โหแม่งเล่นแบบ step duck เฮ้ยแม่ง จิ้มไปดีจิ้มไปดีตัวตัวปะล่ะวัยรุ่นมาเพื่อนกูมาละเพื่อนกูมาแล้วน้องฝากเพื่อนก่อนแล้วกัน เลือดเราเสี่ยงต่อการตายบ้างท่านผู้ชมฮะ ช่วยเพื่อนก่อนดีไหมอ่ะวิ่งชนมากเลย ฟึบฟึบเพื่อนหลบไปเพื่อนเพื่อนหลบไปเพื่อนฟึบฟึบสองจังหวะสับเฉียงไปดีสับเฉียงไปดี แม่งเล่นดักเก่งมากไอ้ตัวนี้อาวุธหลุดมือแล้วมึงตายครับด้านขวาเข้าท่านผู้ชมฮะซ้ายมาเหมือนกัน เคาน์เตอร์สวนกลับโอ้โหตายท่านผู้ชมฮะเกือบรอมันเจ็บทั้งคู่เลยเนี่ย โอ้โหฆ่า3ตัวเจอกูวัยรุ่นใครก็ได้กระทืบมันให้หน่อยอยากได้แต้ม takedown 2 นาที สบายสบายนะครับท่านผู้ชมฮะ ทันแน่นอนโอ้โห มีคนโดน อะไรวะคาตาเพายิงอ่ะแบบว่าตัวแม่งลอยปิ้วไปเลยท่านผู้ชมฮะ ลอยขึ้นด้านบนไปเลยนะครับ ดีฮะวันนี้จ้าวันนี้จ้าฟึบฟึบ ดักแทงฮะฟึบ สับด้านข้างแล้วก็ดักจิ้ม อุ้ยโอ้โหยัดเข้มันเคาน์เตอร์ได้ สเต็ปหลบดีเนี่ย จ่ายด้านขวามาอะไรวะเนี่ยอ๋อจะมวยไม่ต้องมวยน้องอันนี้มันสงครามนะน้องนะน้องเข้าใจอะไรผิดละมันไม่ใช่เวทีมวยนะครับน้องโอ้โหแม่งหลบได้จัง อ๋อมันไปหาอาวุธเก็บท่านผู้ชมฮะ โอเคได้อาวุธแล้วมาเจอกันนะ ได้ นี่ฮะโอ้โหแม่งลอยปิว ลอยละลิ้วปิวละล่องต่อหน้าต่อตาเนี่ยผู้ชมฮะ ด้านขวาด้านขวานี่ไอตัวนี้แม่งงงฮะ มันไม่รู้ว่ามีข้างหลังมานะฮะ ฟุบฟุบตายมวยกระลอกแน่นอนแบบนี้ไปทำลายกาดฮะน้อง เอางงครับงงเหมือนกับที่มึงลุมกูเลยไม่เล่าวัยรุ่นอะตายเรียบร้อยหงายเงิบ Storm Rose นะครับตัวนี้ เอา Archer มึงยังจะสู้อีกอ่ะจัดให้เลยเดี๋ยวพี่พาไปเกิดใหม่นะน้องนะ นี่เดี๋ยวพี่สอนเล่นธนูนะน้องเอาตายห่าไปแล้วคุณผู้ชมฮะ โอเคสกอร์กลับมาค่อนข้างโอเคละค่า7ตาย6 takedown 15อะไรของมึงจะทำอะไรจ๊ะมึงจะทำอะไรจ๊ะวัยรุ่นเล่นของยาวซะด้วยนะ2จังหวะสับข้างฮะ ระวังระวัง ทำลายการ์ดมันโอ้โหแม่งเอ้ยปล่อยการ์ดทันอีก ฟุบฟุบสับหน้าไปดีเนี่ยควางโลเจอสเต็ปโลตบไปหน่อย ดักแทงโอ้โหอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันตรายแล้วอันตรายโอ้โหท่านผู้ชมฮะโอ้โหเลเวล1,000ซะด้วยตัวนี้ถึงว่าเชิงมันดีอะเนี่ย 15 วินาทีเฮ้ยวัยรุ่นเอาให้ได้เอาให้ได้ เฮ้ย โอ้โอโอโอทันหรือไม่7 วินาทีท่านผู้ชมฮะโอเคโหกูโล่งใจนะครับอยากจะให้คลิปนี้มันยาวๆหน่อยนะครับให้ผู้ชมเขาดูแบบเพลินๆเนี่ย ด้านบนเว้ยมีบาริสต้ามาแน่นอนแบบนี้ มันจะยิงบาริสต้าบ่อยขึ้นนะครับถ้าสมมุติว่าเราเข้าไปที่ใกล้ๆกำแพงเมืองมันแล้วนะครับ ต้องระวัง โอเคเดี๋ยวผมล่อคนมากระทืบตรงนี้ก่อน อยากกระทืบกูเปล่าวัยรุ่นอยากกระทืบกูเปล่ามานี่มามานี่มา เลเวล 1000ฮะขอแก้มือได้ไหมอ่ะ ขอแก้มือได้ไหมอ่ะวัยรุ่นด้านขวาเข้าโหดาบสั้นไปนิด เอาเปล่าเอาเข้ามาเอาเข้ามาเอาล่วงมาเนี่ยโดนกูตบดิฮะล่วงเหรอน้องเหรอล่วงเหรอจ๊ะน้องมึงล่วงเหรอจ๊ะล่วงเหรอน้องเหรอมึงล่วงมาทำไม ไปเว้ย โอ้โหอะไรของมึงวะเนี่ยแม่งกระโดดทุบหัวเลยผู้ชมอะหัวแม่งกระเด็นไปนู่นเลยนึกว่าจะรอดแล้วมันน่าจะเล็งเราอยู่นานแล้วนะครับ4 นาที 11 วินาทีโอเคผมว่าทันนะ เดี๋ยวรอเพื่อนไปกระทุ้งประตูเมืองนะครับกระทุ้งกระแทกนะ ทำให้ประตูแตกนะผู้ชม เอาให้ตัวนี้เก่งเหรอ เก่งเหรอน้องเก่งเหรอน้องเก่งแค่ไหนก็ตายได้ถ้าโดนลุมนะครับเดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน โอเคไปด้านบนกัน เจอกู บาริสต้านะครับถ้ามันจับบาริสต้านี่คืออันตรายแล้ว รอดูมีคนมาปะวะ จ้าเอหรือเปล่าเฮ้ยไม่จ้าเอเว้ย ไม่จ้าเอเว้ยน้อง มีธนูพยายามจะขึ้นมานี่ไงฮะ สวัสดีครับมาเดี๋ยวพี่สอนเล่นธนูน้องมีพี่สอนเล่นธนูให้นี่ธนูเล่นแบบนี้สวัสดีครับแวนการ์ดนี่มา2ตัวว่ะ ขวาเข้า ขวามาท่านผู้ชมฮะซ้ายก็มาเหมือนกันโอ้โหตายท่านผู้ชมโอ้โห แน่นอนจริง นี่ฮะมันบุกมาเอาหอกมาจิ้มพวกเรา ตายหรือเปล่าเนี่ยดูดิ ผมมันยังยื้อไว้ได้ด้วยวะเนี่ยเฮ้ยมึงเก่งเกินตายยังไว้ตัวเมื่อกี้ ตัวหอกนะเฮ้ยมันยังไม่ตายนะท่านผู้ชม อ๋อตายแล้วตายแล้วโอ้โห แม่งโคตรเก่งยื้อได้ขนาดนี้มันไม่ธรรมดาเนี่ย โอเค นี่ฮะเข้าด้านขวา ตรงกลางโคตรนัวเลยเนี่ย นัวจัดโอ้โหธนูมึงใจกล้ามากกูขอนับถือใจมึงเลย ตัวแม่งโคตรบางมายืนซุ่มยิงอยู่ตรงนี้หน้ากำแพงโอ้โหคือถ้าคนมันมาเยอะมันไม่รอดแน่นอนเนี่ยเห็นปะ เฮ้ยมีตัวฟรีขอเก็บสกอร์กูหน่อยแล้วกันวัยรุ่นอย่าเพิ่งเกิดมานะพวกมึงกูขอร้องกูขอปั้น skin กูแป๊บนึงขอปั้น scoreboard กูแป๊บนึงวัยรุ่นโอเค ขึ้นด้านบนขึ้นด้านบน นี่ฮะอ่ะจ้าเอตัวเองมึงทำอะไรเนี่ยแมงกิ้งกันลุกกันลุกฮะตกกำแพงฮะ ทำลายอุ้ยโอ้โหเฮียประมาทไปนิดนึงคุณผู้ชมฮะอาวุธอะไรวะ เอาแป๊บนึงฮะไปก่อนไปก่อน ผมแม่งเยอะชิบหาย เอาเปล่าวัยรุ่นมาอยากตายขึ้นมาเอ้ยอยากตายลงมา สับไปดิโอ้โหเรียบร้อยท่านผู้ชม10 ตาย 9 2 นาที เดี๋ยวรอเพื่อนกระแทกประตูนะท่านผู้ชมฮะมันจะมีพวกสายทำ OBJ นะครับ Objective เจอแน่นอนด้านหน้า เพียบเลย เพื่อนถึงต้องถอยนะ ถึงกับต้องถอยมา มีการแบบหวดมาก่อนด้วยนะ ลงมาดิวัยรุ่น มึงลงมา สวัสดีครับสวัสดีครับทำอะไรครับทำอะไรเพื่อนกู จะทำอะไรเพื่อนกูวัยรุ่น ฟึบไอตัวนี้นี่หว่าที่มันฆ่าผมอะตอนต้นเกมอะเนี่ยกูขอเอาคืนได้ไหมอะโอ้โหมีเพื่อนมาช่วยด้วยนะท่านผู้ชม ดักทาง ทำลายทำลาย โหมันติดหินท่านผู้ชมอะ เฮ้ยเอาไง ตบด้วยโล่ไปดิตบด้วยโล่แล้วก็สับจากด้านบนฮะไอสัตว์นี่ เฮียดีแค้นแค้นนิดหน่อยนะอารมณ์เกมอารมณ์เกม โอ้ยตัวนี้มึงนี่เก่งจริงๆเลยเนี่ยจำเสื้อมันได้นะผู้ชม โอ้ยตัวนี้เสือกเสือกแล้วน้องเสือกแล้วน้องล่ะมานี่พี่จะฆ่าโจทย์พี่ก่อนแป๊บนึงได้ไหมอะขอฆ่าลูกน้องมันแป๊บนึงฮะท่านผู้ชมฮะ ปืนชึกจิ้มเข้าไปโอ้โห ฟุบฟุบสองจังหวะไปตายโอเคเพื่อนเราเก็บโจทย์ให้แล้วผู้ชมฮะ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมได้บุกเข้าเมืองต่อเลย โหแม่งมันจริงเกมนี้ ขึ้นด้านบนนะ AB 12 C 3 2 1โอเคมึงจะตายนะตอนนี้แหละน้องเงียบจิ้มไปดีจิ้มไปดีไปรุ่น อาจจะเอตัวเองฮะเรียบร้อยหัวหลุดม้อยก็ลอกไปเลยโอ้โหมีตัวฟรีตัวฟรีปั้นสกอร์ก่อน ดีจ้าสวัสดีจ้ามึงอย่าเพิ่งมานะตอนนี้มึงหลับไปละดีละหลับไปแบบนี้แหละน้องเรียบร้อยฮะหงายเงิบชื่อดาวน์โหลดเนี่ยท่านผู้ชมฮะดาวน์โหลด15สงสัยแม่งดาวน์โหลดได้ 15% อยู่นะยังไม่เข้าเกม หลังมา ว่าแล้วโอ้โหอะไรวะโจทย์ผมแม่งหนีว่ะ แม่งโดนฟัน2ทีหนีเฉยแม่งใจฝ่อเลยอะไรวะ เนี่ยปืนชึกจิ้มไปดีทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรเพื่อนกู โอ้โหเรียบร้อยท่านผู้ชมหงายเกิบเลยนี่ครับขอค่า takedown เถอะเรียบร้อยได้ค่า takedown นะครับ ไอตัวเสื้อสีฟ้าๆนะสีแบบว่าสีครีมๆนะฟ้าๆครีมๆหน่อยโอ้โหโคตรผิวเลยแล้วมันรู้แบบ รู้ที่หลบที่หลีกอะใช่ไหม แบบว่ารู้เชิงว่าควรที่จะเข้าปะทะตอนไหนหนีตอนไหนแบบนี้โอเคแบบนี้อยู่รอดได้เลยเนี่ย ยอดเยี่ยมเนี่ยมันจะเป็นกลยุทธ์ในการเล่นนะครับ ดูธนูแม่งหนีไปนู่นละ โอเคเดี๋ยววิ่งชนแม่งเลย สวัสดีครับสวัสดีครับทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ สับเฮ้ยเชี่ยเกาะแม่งโคตรเงามึงใช้อะไรขัดมาวะเนี่ยเงากับกูอีก มีเพื่อนมาช่วยมีเพื่อนมาช่วย ด้านซ้ายเข้าเปล่าอ่ะขวามา โหยังเก็บ2ตัวยังไม่ได้เลยแบบเฟี้ยวๆเฮ้ยแม่งถีบเพื่อนตัวเองทำไมโง่โง่ไอ้หมายมึงถีบเพื่อนตัวเองทำไมเพื่อนมึงไอ้น้องฟุ๊บฟุ๊บสองจังหวะโอเคกูหล่อมากท่านผู้ชมฮะฉากนี้โอ้โหกว่าจะได้ช็อตหล่อๆได้แต่ช็อตอับปีมาทั้งคลิปเลยแต่ก็มันอยู่นะ โอเคช็อตนี้หล่อช็อตนี้หล่อเว้ยอ่าฮะได้ช็อตหล่อแล้วเอ้ยใครแม่งยิงธนูมาวะเนี่ย มันไม่ยิงผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผม ไปกระทืบธนูแป๊บนึง ฟิวตบดิโลไปดี เจาะเข้าไปฮะตายห่าครับช่วยเพื่อนไม่ทันโอเคเป็นคราวของมึงละ แม่งมันเอา falchion ผมไปวะ falchion กูอยู่ไหนวะ ทำไรจ้าทำไรจ้าน้องเอาตายครับเรียบร้อยมวยก็ล่อไปฮะน้องเอาเปล่าเอาปะจ้าเฮ้ยด้านซ้ายมาหอกด้วยแป๊บนึงแป๊บนึงแบบนี้เราเสียเปรียบนะ โอ้โหวิ่งมาเข้าทางตีนพอดีนะผู้ชมฮะ5 นาทีในการยึดเมืองมันครับ โอ้โห ยังไม่สามารถยึดได้เลยต้องไปช่วยทีมหน่อยแล้วกันครับ สกอร์ไม่ต่างกันมากนะฝั่งเราอะ365 ต่อ 328 ถือว่ามันเก่งมากนะรอบเนี้ย มันมีตัวเลเวล1,000ด้วยแม่งโคตรเก่งเลย โอเคไปช่วยกันช่วยกัน ดันไปหน่อย แล้วก็ตั้งธงฮิวตรงนี้โอเควัยรุ่นทำลายธงมันด้วย ธงฮิวนะฮะท่านผู้ชมฮะเราสามารถทำลายของมันได้นะครับเพื่อไม่ให้มันได้ฮิวเลือดนะฮะท่านผู้ชม โอเควัยรุ่นฟันเข้าไปพยายามฟันเข้าไปต่อ damage ไปเรื่อยๆจะตายจะตาย เฮ้ยมันไม่เห็นผมนี่หว่า ไม่เห็นกูเหรอวัยรุ่นไม่เห็นกูเหรอน้องแม่งโคตรนัวจริงนัวมากอะสงครามจริงก็คงจะประมาณนี้ผู้ชมฮะอ้าววิ่งไปโดนไฟเอาโง่เรียบร้อยตายคาเพลิงมาดิน้อง โอเค เฮ้ยทำไมแต้มมันไม่ขึ้นวะเนี่ยเฮ้ยพวกเรามากันเยอะแล้วไม่ใช่เหรอ อุ๊ยไอ้เชี่ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหอะไรวะหรือมีกูคนเดียววะตรงเนี้ย โหแม่งเยอะมากเอื้อกูตายเฮ้ยอะไรวะ ทำไมแต้มไม่ขึ้นแต้มสีแดงไม่ขึ้นวะ Capture Town Square โอ้โอ เพื่อนไปไหนหมด เฮ้ย4 นาที4 นาที ประมาทไม่ได้ครับตรงนี้ผมบอกเลยนะท่านผู้ชมฮะมันยึดยากมันยึดยากมากเพราะว่าจุด spawn มันอยู่ใกล้เลย ต้องช่วยกันครับผม โอ้โหธนูยิงเฉียดหูซ้ายไปนิดเดียว เหมือนมีคนตามมากระทืบผมจากด้านหลังเดี๋ยวผมจะหันไปแทงมันขอค่ายนี้ก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ ฟึบฟึบจิ้มเข้าไปดีจิ้มเข้าไปดี2 จังหวะสับจากด้านบนแล้วก็ดักแทงเข้าไป เฮ้ยเพื่อนมันมาช่วยแล้ว ไม่ได้นะครับ <laughs> อ้าวเพื่อนแม่งจะฆ่าเพื่อนกันละ เห็นสีแดงๆหน่อยไม่ได้นะครับไอตัวนี้ อันนี้อะไรวะเนี่ยอ๋อต้นหญ้าต้นหญ้า นึกว่าเป็นเชือกนะครับ3 นาทีวะเฮ้ย โอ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 3 นาที ยึดได้หรือไม่เอ้ยพวกเราก็อยู่กันเยอะนะทำไมมันไม่ขึ้นวะ แต้มมันไม่ขึ้นได้ไงวะ ชนแม่งดีชนแม่งดีสู้ตายกูสู้ตายฮะเพื่อ objective ดักแทงนี่ครับไอตัวเลเวล1,000ที่1มันโอ้โหเหมือนผมโดนเพื่อนทุบหลังหรือเปล่าวะเนี่ย โอเคผมเล่นธนูได้ไหม เล่นธนูดีกว่าขอลองเล่นธนูเล่นธนูสักประมาณนาทีหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมฮะ1 นาทีก็พอแล้วก็พยายามดักยิงจากด้านบน ไปด้านซ้าย ตอนนี้เรายังไม่สามารถใช้ธนูไฟได้นะครับมันยัง cooldown ไม่เสร็จ ฟิวไม่โดนไม่โดน ดูดิดูดิ อุ้ยโดนเพื่อนเฮ้ยกูขอโทษ ตรงนู้นตรงนู้นธนูเหรอน้องไอ้เหี้ย ไม่โดนนะผู้ชมอะขออภัยคำหยาบด้วยนะมัน ตรงนู้นตรงนู้น โอ้โหไม่โดนเฮ้ยโดนไว้27 damage โคตรเบาอะ2 นาทีท่านผู้ชมเฮ้ยเพื่อนเราเริ่มมาแล้วเพื่อนเราเริ่มมากันแล้วเอาดิเอาดิ โถมแม่งเลยอะผมไปด้วยผมไปด้วย เลือดบางก็สู้เว้ยใช้กระบี่นะกระบี่สั้น เอาดิเอาดิ2 นาทีเว้ยช่วยกันเพื่อนๆช่วยกันเพื่อนๆ ผมว่าได้ว่ะ อุ๊ยกูโดนอะไรวะ ธงฮิวอยู่ไหนธงฮิวอยู่ไหน โอเค ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพยายามเข้าไปด้านในเรื่อยๆคุณผู้ชมฮะแล้วก็พยายามดักยิงฮะเรียบร้อยกูตายเฮ้ยเพื่อนช่วยกูด้วย <laughs> เพื่อนครับเพื่อนช่วยกูด้วยครับโอเคท่านผู้ชมฮะเราได้เล่นต่อแน่นอนตั้งธนูไฟยิงแม่งตรงเนี้ย ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนไอ้เหี้ยนี่บั๊กเลยเรียบร้อยกูตายได้ไงวะเนี่ยโอ้โหมาเดี๋ยวผมเล่นฟาวชิออนแล้วกันครับผมว่ายึดได้แน่นอน ได้บุกถึงด่านสะพานแน่ๆแบบนี้ กำลังโถมเข้าไป แต่มันก็พยายามยึดคืนเลยเนี่ยเห็นปะ โอ้โหธงกลายเป็นสีฟ้าซะแล้ว ช่วยกันเพื่อนๆไปถึงนะ1 นาทีสุดท้ายโถมยิ่งกว่าซอมบี้ โหสกอร์ไม่ค่อยสวยเลยแต่ว่ามัน มาแล้วเพื่อนกูมาแล้ว กูมาแล้วสวัสดีครับวัยรุ่นฟุบสองจังหวะสับเฉียงโอ้โหมีคนมาด้านหลังทำลายวัยรุ่นมันจะทำอะไรกูจะทำอะไรกู ฟุบเจาะเข้าไปดีเจาะเข้าไปดีเพื่อนๆไปอยู่ตรงกลางเข้าไว้เดี๋ยวกูต้านไว้เอง โอ้โหเหลือแขนเดียวแชงคูดมึงรู้จักแชงคูดไหมโอ้โหเรียบร้อยนะผู้ชมฮะมันยังมีแผลเจ็บอยู่บ้างเล็กน้อยนะผู้ชม โอเคเราได้เล่นต่อแน่นอน ถ้าไปตรงสะพานได้นี่แม่งโคตรมันนะจริงเรียบร้อยนะผู้ชมฮะได้เล่นต่อเว้ยอ่าฮะ แม่งมันว่ะ มันจริงมันจริง ปลุกไปที่สะพานมันนะผู้ชม Destroy the banner ไปทำลายธงมัน ผมจะรีบวิ่งไปทำลายธงมันให้ดูแล้วกันนะ ผมเคยอยู่ตรงเนี้ยคนเดียวอะดักรอแถวๆเนี้ยแล้วก็พอมันผ่านเวฟไปได้ใช่ไหมผมก็วิ่งไปทำลายธงมันเลย แต่ว่ามันเสี่ยงต่อการโดนกระทืบมากๆด้านขวาเข้าไอ้ซ้ายมาซ้ายมา เจาะเข้าไปดีโอเคกูตายแอะแบบนี้นะผู้ชมฮะในการแบบซุ่มกระทืบเอ้ยไม่ใช่ซุ่มโจมตีพวกมัน แบบว่าซุ่มดักทำลายธงแบบเนี้ย จะสามารถโดนลุมกระทืบได้ง่ายเลย เดี๋ยวผมไปกับเพื่อนแล้วกันโอ้โหสกอร์17ตาย18แต่ก็มันนะผมพูดตรงๆนะอันนี้คือไม่ได้มีการเสแสร้งหรือการเฟกอะไรต่างๆในคลิปนี้นะฮะอันนี้คือความเรียวจริงๆนะฮะสนุกก็บอกสนุกเลยนะฮะจริงลองมาเล่นดู ไปด้านหน้า สวัสดีครับอ่ะจ่าเอตัวเองฟุบสองจังหวะสับเฉียงฮะดักแทงดักแทง เหมือนทุกคนน่าจะอ่านจังหวะผมออกนะผู้ชมฮะผมจะชอบเล่น2จังหวะก่อนแล้วก็ดักแทงนั่นเองครับจิ้มไปดีจิ้มไปดีวัยรุ่นโอ้โหแม่งเก่งชิบหายเหนียวเหรอน้องโอ้โหแป๊บนึงเฮ้ยเพื่อนเพื่อนใจเย็นคุ้มกันโอ้โหโดนหน้าไม้เจาะตูดนะผู้ชมฮะโดนยิงรูเอกราช 6 นาทีเนี่ยผมบอกเลยฉากเนี่ยแม่งมันชิบหาย เข้าใจไหมแต่ว่าอันนี้จะเป็นกลยุทธ์ในการทำลายค่ายกลของพวกมันนะครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวผมจะบอกสาระในคลิปนี้เลยนะ เดี๋ยวลองคิดตามผมนะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยควรจะมีเพื่อนไปด้วยสักประมาณ 3-4 คน เอาเพื่อนไปด้วยไม่ต้องฟันใครเลย เพียงแค่เอาโล่ไว้ด้านหลังนะ แล้วก็วิ่งไปให้ถึงตรงธงตรงนู้นนะท่านผู้ชมฮะ วิ่งไปตรงธงของพวกมัน โดยไม่ต้องสู้แล้วมันจะหันมากระทืบเราจากนั้นเพื่อนๆด้านหลังเรานะจะทำลายค่ายกลมันได้ทันทีเลย เนี่ย เดี๋ยวลองหาอาสาสมัครมาในคลิปหน้านะครับในด่านนี้ ไอ้เหี้ยเฮ้ยแม่งเก่งจังวะเอา <laughs> ถอยไปโดนไฟคนโง่ <laughs> ถอยไปโดนไฟตายท่านผู้ชมฮะตัวเมื่อกี้ สงสัยแม่งไม่ได้ดูหลังนะฮะโอ้โหเรียบร้อยเลย มันวะ5 นาทีสุดท้ายผมจะใช้โล่ใหญ่นะรอบนี้แล้วก็ผมจะทำลายค่ายกลมันด้วยการที่ว่าผมจะไม่ฆ่าใครเลยนะครับแล้วก็จะวิ่งไปคนเดียวให้พวกมันเนี่ยมาตามกระทืบผมแล้วเพื่อนๆผมก็จะ บุกเข้าไปแต่ว่าจะต้องให้พวกสายลุยมันอยู่แนวตรงกลางเยอะๆหน่อยนะโอเคได้เวลาแล้วได้เวลาแล้วไปผมจะบุกเข้าไปนะไม่ต้องฆ่าใครไม่ต้องฆ่าใคร วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยโอเคแบบนี้โอเคคนนี้บุกเป็นไหม ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมไม่ฮะท่านผู้ชมฮะโอ้โหแม่งทีมเวิร์กจัดเอาดิไหนใครจะฆ่ากูได้ไว้สัตว์กูอยากโดนกระทืบว่ะสวัสดีครับน้องมานี่เดี๋ยวกูสอนเล่นธนูธนูเล่นแบบนี้ ธนูเล่นแบบนี้น้องไอ้เชี่ย จิ้มเลยดีด้านซ้ายเข้าท่านผู้ชมฮะโอ้โหแม่งทีมงานมันเร็วมากฮะมันรู้งานจริงทีมงานนี้ โอ้โหมีการทุบซ้ำด้วยสงสัยจะสะใจมากโหแต่ฉากเมื่อกี้สวยมากนะท่านผู้ชมฮะแบบว่าเพื่อนตั้งบันไดแล้วผมก็กระโดดขึ้นนะครับ แม่งมันจริง19ตาย21ไม่เป็นไรนะขอเน้นย้ำเลยว่าเกมนี้นะฮะสกอร์มันไม่สำคัญเท่าไหร่หรอกมันสำคัญที่ความสนุกและบรรยากาศความมันที่คุณจะได้รับนั่นแหละครับผม แต่ว่าจริงๆถ้าจะเล่นแบบเอาสกอร์แบบว่าจริงจังกับสกอร์ก็ได้นะแต่อย่าไปเครียดกับมันก็พอนะผู้ชมฮะ โอเคเดี๋ยวเข้าด้านข้างเข้าด้านข้างอันนี้ยุ่งวิ่งไม่ได้เพื่อนมันกันทางไว้อยู่ กูมาแล้ววัยรุ่นเอ้ยแม่งโดนอะไรบังวะเนี่ย จะวิ่งชนไม่ได้ด้วย มาละไอ้น้องเล่นธนูเหรอมากูเล่นด้วยคนได้ไหมธนูอะด้านหลังเข้าฮะกูว่าแล้วด้านหลังต้องมาฟึบฟึบ ตายไปตัวหนึ่ง จ๋าเอ๋วัยรุ่น ขวามาแน่นอนซ้ายมาเหมือนกันเฮ้ยโอ้โหไม่มีโอกาสโจมตีเลยสับไปดิสับไปดิโอ้โห ฆ่าได้หรือเปล่าฆ่าได้ตัวเดียวนะมีสาหัส1ตัวด้วยโอ้โหใช้ผ้าพันแผล2ตัวสาหัสประมาณ2ตัวนะ ถือโอเคทำแต้มดี3 นาทีในการทำลายธงนะครับ3 นาที40 วินาทีนะครับจะทำลายได้หรือไม่อะ แต่แม่งมันจริงนะผมขอแนะนำเลย Chivalry 2 เป็นเกมสงครามยุคกลางที่มันที่สุดในโลกนะตอนนี้เลยนะครับผมมันไม่มีความแฟนตาซีสักเท่าไหร่หรอกมันไม่มีความแฟนตาซีเลยดีกว่านะครับ ไม่มีแฟนตาซีแม้แต่นิดเดียวเลย เพียงแค่มันมีความมันให้คุณมากๆเนี่ย มันมากๆจริง ปุ๊บปุ๊บสับไปดีสับไปดี โอ้โหไอตัวนี้แม่งจะหวดหลังผม จะหวดหลังกูเหรอน้องจะหวดหลังกูเหรอน้องเหรอหวดหลังพี่เหรอน้องเหรอ ไม่ครับตายห่าไปตัวหนึ่งปุ๊บปุ๊บโอ้โหหัวหลุดหัวหลุดใจเย็นใจเย็น ต้องกลับนะกลับก่อน ถ้าแบบนี้สบายใจได้เลยคุณผู้ชมฮะไม่มีใครยิงคุณได้แน่นอนนะฮะเรามีโล่ใหญ่ ตั้งธงฮิวไว้ก่อนนะ ตั้งไว้แถวไหนดีวะแถวนี้แล้วกันนะโอเค EXP บานแน่นอนนะแต่ว่าเลเวลผมจะไม่เพิ่มแล้วนะเพราะว่าเลเวล1,000แล้ว เดี๋ยวว่าจะซื้อเกมใหม่ในรหัสใหม่ วิ่งชนจ้าเอ๋ทำอะไรครับวัยรุ่นจ้าเอ๋วัยรุ่น ดันขวาเข้าทำอะไรเนี่ยแม่งอยู่ดีๆมาถีบกูเฉยเท้าก็สั้น เท้าก็สั้นยังมาถีบกูอีก เอ้ยเอ้ยนี่เฮียโอ้โหเรียบร้อยท่านผู้ชมอะ Destroy the banner 3ธงแม่งยังไม่มีใครขึ้นไปทำลายได้เลยเนี่ย สกอร์ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะแต่ว่าเรานำอยู่นะผู้ชมฮะ เกมนี้ไม่ได้วัดกันที่สกอร์นะฮะวัดกันที่ภารกิจนะ เหมือนสกอร์มันกำลังจะเท่าเราแล้ววะ โอเคไปช่วยกันช่วยกัน2 นาทีปาฏิหาริย์ต้องมีจริงวัยรุ่น เดี๋ยวผมจะลองใช้แผนที่ผมบอกนะฮะในการที่ว่าวิ่งไปโดยไม่ต้องฆ่าใครนะแล้วเดี๋ยวมันจะมีพวกเพื่อนๆพวกมันนะมาตามกระทืบผมแบบนี้ โอ้โหไม่มีใครตามมาด้านหลังเลยเพื่อนเราแบบนี้ตายฟรีนะครับแต่ว่าเราก็สามารถ ยุบกำลังศัตรูให้มันเข้ามาด้านในได้นะครับเดี๋ยวลองทำแบบเมื่อกี้อีกรอบนึง แบบเมื่อกี้ก็คือการใช้โล่นะครับไว้ด้านหลังแล้วก็วิ่งเข้าไปคนเดียวเลย1 นาที 45 วินาทีเว้ย เอาดิค่อยๆเข้าไป ค่อยๆเข้าไปวัยรุ่นดันเข้าไปเรื่อยๆ โหถ้าแบบนี้ยากว่ะเอาจริง โอเคไม่ต้องฆ่าไม่ต้องฆ่าใครไม่ต้องฆ่าใครวิ่งไปก็พอไอ้เชี่ยโอ้โหเรียบร้อยแล้วผู้ชมอะมากูไม่ไหวละเล่นเถอะเล่นดีกว่ามา เฮ้ยไม่หน้าจอกูดำวะเนี่ย วัยรุ่นเฮ้ยเกิดหรือยังเนี่ยอ่ะแม่งกดแท็บได้เฉยเลย โอเค1 นาทีโอ้โหจะได้หรือเปล่าวะเนี่ยวัยรุ่น ได้หรือไม่1 นาทีสุดท้ายนะฮะ1 นาที 10 วินาที เล่นดีกว่าวะ แผนเมื่อกี้มันจะต้องมีประมาณ 2-3 คนนะที่ผมเคยลองทำดูนะมันทำได้จริงๆนะครับแต่นี้มันมีคนเดียวทำค่อนข้างยาก มากูเล่นละกูได้เล่นแล้วน้องนะมาฟึบ กำลังจะแพ้นะผู้ชมฮะเอาให้สุดเอาให้สุด เอาให้สุดครับน้องเกมกำลังจะจบน้องมาใครอยากกระทืบกูมึงเข้ามาอยากกระทืบกูมึงเข้ามาเลยวัยรุ่น เฮ้ย ขวามาขวามาซ้ายมาเหมือนกันเอาแม่งร่วงไปตัวหนึ่งฮะเนี่ยฟันแม่งดีอยากกระทืบกูมึงเข้ามา โอ้โหเรียบร้อยท่านผู้ชมอะตายท่ากระเด้าขอบสะพานท่านผู้ชม เรียบร้อยเลย32 วินาทีโอเคโอเคเข้าใจนะอาจจะแพ้ก็ได้นะครับ หรืออาจจะมีปาฏิหาริย์ใครสักคนหนึ่งนะฮะ ขึ้นไปสักหน่อยจริงๆมันขึ้นไปได้แล้วล่ะแต่ว่ามันโดนทีมที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันรอดักกระทืบอยู่นั่นเองนะครับ17 วินาที ได้หรือไม่ ไปวิ่งชนไปดีนี่ฮะเกมกำลังจะจบลงเอาให้สุดเอาให้สุดครับน้องมีการปาระเบิดไฟด้วยตายครับ4 วินาทีโอเคพวกเราเตรียมถอย <laughs> เตรียมถอยไม่งั้นอาวุธหลุดมือนะฮะ เรียบร้อยท่านผู้ชมแพ้นะฮะแต่ก็เหมือนที่ผมบอกนะว่าเกมนี้แพ้ชนะไม่สำคัญนะมันอยู่ที่ความมันที่คุณจะได้รับนะฮะสำคัญตรงนั้นแหละสำคัญที่ความมันและความสนุกที่คุณจะได้รับไปนะฮะส่วนสกอร์ก็ถ้าใครจะซีเรียสกับมันนะครับ เราจะจริงจังกับมันนะครับก็จริงจังได้แต่อย่าไปเครียดกับมันนะครับผมไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมท่านผู้ชมฮะบ๊ายบายครับจุบุจุบุสวัสดีฮะ